ก็ ต่อจากเมื่อกี้นะ เพราะว่า ดูท่าทางแล้วที่ทำงานเนี่ย มันก็คิดไปไกลกันใหญ่แล้วนะ ก็ต้องอธิบายกันก่อนว่า แกไม่ดูมั้งล่ะ คนที่มาโกงบัญชีแกดูดไปเลยทั้งก้อน กับคนที่เขาทำงานทั่วไปนะ แกไม่เปรียบเทียบ เห็นไหมนี่ เออ หรือจะรอ คนที่บ้านแกที่มีตังเป็นล้านดูดหายไปเลยทั้งก้อนล่ะ ก็เพราะอย่างนี้ไง เออ คนไทยกันเองตีกันเองทำไมอ่ะ เออ ก็เห็นอยู่ทำงาน ถ้ามันไม่มีบัตรประชาชนว่าเป็นไทย มันจะทำได้ไง เออ เราต้องมองตรงนี้ก่อน ไม่ใช่อ่าก็บอกว่า คนบ้านเดียวกัน คนนั้นคนนี้ ข้ออ้าง แกจะหาเรื่องให้จ่ายค่าอะไรต่ออะไรที่แกเอามาใช่ไหม ภาษีสังคม โอ้ยสมัยตอนทำงานน่ะ เออ ตัวเราเองไม่อยากโม้นะ ไอ้เพื่อนมันชวนไปตรงนี้ด้วย คิดซะว่า ไปเดินเล่น แต่ก็ไม่นึกว่าจะพาไปในที่ที่มันไม่ดี ล่อไปเป็นพัน โอ้ แล้วเสียทุกวัน เงินเดือนเท่าไหร่เอง ถ้าเสียวันละพันทุกวันสามหมื่นนะ เออ หรืออาจจะเกินสามหมื่นด้วยซ้ำ ใช่ไหม เออ ใครเขามีเงินเดือนขนาดนั้น ใช่ไหม เออ เราต้องคิดดิ ทีนี้พอเราตีกันเองเสร็จแล้วนะ ไอ้ฝ่ายที่มันได้ประโยชน์ชุบมือเปิบ อย่างตัวอย่างไม่อยากยกตัวอย่าง แต่ก็ต้องพูด ไอ้หมอคนนั้นน่ะ มันอยู่ของมันดีๆ หาเงินน่ะ เก็บไว้ในบัญชีน่ะ สิบสองล้าน ดูดไปเลยทีเดียว เป็นไงล่ะ พอใจไหม อุตส่าห์หาแทบตาย หายเกลี้ยงบัญชีไปเลย ไม่มีใครสามารถไปเอาคืนได้ จบไหม เออ ไอคนที่ว่าคนนั้นน่ะ ขายของน่ะ เออ ไม่อยากพูดนะ บัญชีมี เออ หลักแสนน่ะ ดูดปุ๊บ ไปเลยนะ เออ หรือแม้แต่ คนนั้น เออ ที่ว่าพนักงาน แกบอกว่าแกเก็บไว้ในบัญชีสามล้าน เสร็จแล้วไอ้แก๊งเนี่ย โดดฟุบหายไปเลยเหมือนกัน เห็นไหมครับ เราต้องดูดีๆว่า อ๋อ ใครเนี่ยมันชุบมือเปิบ นะ ใครกันแน่ที่มันรวย ใครกันแน่ที่ เห็นความทุกข์คนอื่นเนี่ย แล้ว มีความสุข เห็นไหมครับ อยู่บนกองเงินกองทอง รวยล่ำช่ำไม่มีใครรู้ไม่มีใครจับไม่มีใครสนใจทั้งสิ้น รวยเอารวยเอาเป็นว่าเล่น เห็นไหมครับ เนี่ย ไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยจะมาตีกันเองเสียเวลา แต่คนไทยไม่เคยมีประสบการณ์ ในการเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่มันมาทำร้ายและทำลาย จนถึงขีดสุด เป็นไงล่ะตีกันเองแทบตาย เพื่อจะแบบว่าสกัดกั้นคนนั้นคนนี้เขาอ้างไปเรื่อยๆ สุดท้ายเป็นยังไงครับคนที่รวยที่สุดและมีหลักสิบล้าน หรือมีหลักล้านขึ้นไปเป็นไงครับ ผลสรุปของเรื่องนี้ ไม่อยากพูด เออ แต่ว่าเนื่องจาก ด้วยสมองของ ไอ้พวกนี้นี่ต้องใช้คำว่าไอ้พวกนี้ คือมันแบบว่า คิดได้แค่ว่าฆ่ากันเองแต่ไม่เคยคิดป้องกัน ไม่เคยคิดที่จะแบบว่าไปจัดการคนเลวคนร้าย เห็นไหมครับ เนี่ย แกก็ชอบบอกว่าเออวันนั้นได้ยินคาหูต้องเป็นเสียงลอยๆมา มันพูดว่า ตัวมันขอเป็นคนสุดท้ายในการโดนในแก๊งเนี่ยดูดเงินไป ทำทำไมครับ ถามจริงๆทำทำไม เออ ถ้าขอเป็นคนสุดท้ายผมจะเอาไอ้แก๊งเนี่ยไปบอกชื่อว่าโอ้คนนี้นะมีตังเอาไปคนแรกเลย เออ เออ หมดเรื่องหมดราว เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้แก๊งเนี่ย มันมาตาม มาตามผมเนี่ยหรือว่าตามครอบครัวอะไรเนี่ย มันต้องการยึดชื่อ แปลมันต้องการยึดตังค์คนอื่นเขาน่ะในบัญชีน่ะ แต่พอมันตรวจดูปุ๊บด้วยคอมพิวเตอร์ของมันน่ะ มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันต้องมีอยู่แล้วคอมพิวเตอร์น่ะ อพอมันตรวจปุ๊บอ๋อศูนย์บาทนะในบัญชี โอ้โห ทุกวันนี้ ข้าวเปล่าน้ำปลาหรือว่าแย่งข้าวหมาได้นี่มันแย่งแล้ว มันก็เลยงงเลยว่าเอ้า มันตามตรงนี้ทำไมนี่ไอตัวการใหญ่นี่ยิ่งหัวสมองแทบแตกว่ะ ไอแก๊งนี่มันบ้าหรือเปล่านี่ มาตามคนที่จนที่สุดนี่มันบ้าหรือเปล่า เออทุกวันนี้นี่ยังหัวแตกหัวแตนอยู่เลยนี่ เออทำทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมครับ คนโกงเยอะแยะล้นบ้านล้นเมือง แต่เราก็ยังเป็นคนอย่างนี้ ไม่รู้จักที่จะ จัดการในพวกโน้น จัดการกันเอง โอ้ย เสียเปล่านะนี่ เออ คำแนะนำที่ผมจะแนะนำก็คือ นะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีการ ตื่นตัวทางด้าน ทางด้านนี้หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไม่ได้ลุกลามทั้งประเทศ เราก็จะพูดเหมือนเดิมประโยคเดิมเป๊ะเลยที่เคยพูด ขอเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมอ้าว ทีนี้คนสุดท้ายโดนแล้ว พอจะพอใจไหม เออ
โอ้โทรศัพท์อยู่นี่เอง
เออ เท่ากับครบครบวงจรแล้วเออ ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าไอ้คนที่มันโดนคนแรก มันไม่ได้พูด
อ่ามีคลิป
เออ
เดี๋ยวได้จะ
ส่วนไอ้คนที่มันพูดเนี่ย มันก็ เสียวๆอยู่เหมือนกันแต่โชคดีที่มันไม่มีสักบาท เออ ไอคนที่อยู่กลางๆหน่อยที่ที่มันโม้บอกขอเป็นคนสุดท้ายมันก็ไม่กล้าพูด เออ ความ ความเก่งความกล้าแกไม่มี เออ หรือแม้แต่ว่าความที่ว่าแกจะ เปิดเผยเรื่องจริงๆก็ไม่มี เอ้า แล้วถ้าแกไม่ทำใครทำอ่ะ เออ เออ ก็ ก็เท่ากับว่า ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ต่างชาติ บัดดูทั้งประเทศหายไป ทั้งก้อนเลย แล้วแกก็ไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งร้องไห้ อย่างนี้เขาเรียกไม่มีประโยชน์ เออ หยุดโกหกตัวเอง หยุดปลอบตัวเองหยุดหลอกตัวเองพูดความจริง ขอความจริง เรื่องไม่จำเป็น ไร้สาระ เอาแต่ บอกว่ารอลอตเตอรี่ไม่ต้อง เอาตรงๆเลย เออ ไม่ชอบ ตีกันเองสุดแล้วสุดท้าย ใครก็ไม่รู้มาดูดเงินไป ทำทำไม เออ